ลำดับที่หนึ่งกราบเรียนเชิญพลเอกดรสิริทิวพันธ์จุดเทียนธูปครับ กราบเชิญพระท่านกรทัพรังสี ได้เมตตาถวายข้าวสารอาหารแห้งก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องไปขึ้นเครื่องบิน ถวายชุดที่หนึ่งพระพุทธังจงบังเกิดเปิดความสำเร็จสำฤทธิ์ผล ถวายจุดที่สอง พระธัมมังจงบังเกิดเปิดความสำเร็จสำฤทธิ์ผล ถวายจุดที่สามเจ้าวาดวัดนางพญา พระสังฆังจงบังเกิดเปิดความสำเร็จสำฤทธิ์ผลด้วยเถิดพระเจ้าข้า เทวดาอัญเชิญพระอุปคุตเถระ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่สำคัญวันเพ็ญใหญ่สำหรับอุปคุตเถระนำหน้าบิณฑบาต วันอุปคุตเถระเจ้า เมื่อได้ยินเสียงสดับนี้แล้ว ตามพระคาถาของพระองค์ท่าน ขอญาณพระบารมีแห่งพระองค์ท่าน ได้โปรดเสด็จมา ประทานพร ความสุข ความเจริญ ความราบรื่น ความสำเร็จ สำฤทธิ์ผล แก่ญาติธรรมที่มาประชุมพร้อมเพรียงกัน ธรรมะจัดสรรขบวนบุญในวันนี้ร่วมทั้งพระเถรานุจารย์พระภิกษุสงฆ์ คุณแม่ชีรุ่งนภากำหนดศรีได้พร้อมแล้วณสถานที่แห่งนี้ขอได้โปรดเสด็จมาอนุโมทนาประทานพรตามจิตปรารถนาแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
ขอเวลานิดนึง อำนวยอวยพรวันนี้เป็นวันมหามงคล เรียกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านดอกเตอร์สมไทยวงษ์เจริญ มหาอุบาสกที่ ได้มีใจบุญ ใจกุศล รวมถึงประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งวันนี้ คุณโยมได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนมาก เพื่อที่จะ ใส่บาตรตักบาตรในช่วงเช้า และวันนี้เป็นวันมหามงคลวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่ง จึงถือว่าปีนี้ประจวบเหมาะ ในการที่ตรงกับวันพระใหญ่ เรียกว่าวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง จึงถือว่าเป็นวันมหามงคลและก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านดอกเตอร์สมไทย ซึ่งเป็นที่รับรู้รับทราบว่าคุณโยมนั้น ได้ มีคุณูปการ เรียกว่ามีใจที่เป็นบุญเป็นกุศล ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา วัดวาอารามรวมถึงพระสงฆ์องค์สมณเณร แม่ชีซึ่งคุณโยมนั้นได้อุปถัมภ์ได้ดูแล เรียกว่าอย่างดี วันวันนี้วันคล้ายวันเกิด ของคุณโยม อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ ที่มาร่วม ในการบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบุญ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในวันนี้ ก็ขอ อำนวยอวยพร คำว่าพรนั้นแปลว่าประเสริฐแปลว่าล้ำเลิศ แปลว่าดีแปลว่างาม อันใดก็ตามที่คุณโยมได้สร้างได้ทำ ที่คุณโยมได้ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้มากมาย ไม่สามารถที่จะสาธยาย หรือ พูด กล่าวให้ญาติโยมได้รับรู้รับทราบว่าโยมทำอะไรมาบ้างนั้นมากมายเหลือเกิน ในสิ่งต่างๆที่เป็นคุณงามความดี ก็จงเป็นตบะเป็นเครื่องหนุนนำให้คุณโยมนั้นมีอายุมั่นขวัญยืน หนึ่งร้อยยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย มีองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชเป็นต้น และด้วยบุญบารมีคุณงามความดีทั้งหลายบารมีธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของพระสงฆ์ ที่คุณโยมนับถือบูชา จงเป็นตบะปรวะปัจจัยเป็นเครื่องหนุนนำให้ท่านดอกเตอร์สมไทยวงศ์เจริญ เจ้าของงานเจ้าของวันเกิดพร้อมทั้งญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จะประกอบกิจการอันใดทำหน้าที่อะไรก็ขอให้มีความเจริญมีความรุ่งเรือง มีความสุขทั้งกายและใจ จำนงหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จและถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ คุณสารสมบัติด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอ
สาธุ
ญ ขอเจริญพร
สาธุ สาธุ ณเวลาอุดมมงคลอธิบดีราชาฤกษ์นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์สมไทยวงษ์เจริญ บัณฑิตผู้ทำพิธีพราหมณ์ ญาติธรรมผู้มีเกียรติศรัทธาธรรมผู้ร่วมพิธีในวันนี้ ขอพระราชานุญาตประกอบพิธี บวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์กราบไหว้ครูบาอาจารย์ ถวายมหาสังฆทานพิธีทำบุญ Wongpanit ครบรอบห้าสิบปี และวันคล้ายวันเกิดของดร.สมไทยวงษ์เจริญณบริษัท Wongpanit อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหนึ่ง ปีเถาะกระต่ายทอง วันเป็งปุด วันพระอุปคุตเถระเจ้าออกรับบาตรบันดาลทรัพย์ ขอพระบารมีพุทธานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีพุทธานุภาพแห่งสมเด็จพระพุทธเมตตาแผ่นดินพุทธคยาประเทศอินเดีย พระบารมีพุทธานุภาพ สมเด็จพระอุปคุตเถระเจ้า ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ทิศพระอรหันต์ทั้งแปดทิศเทพเทวาลุกขเทวดาพฤกษาเทวาพระภูมิเทวาพระเสื้อบ้านพระทรงบ้านพระหลักบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ได้โปรดเสด็จมาเปิดสิบหกห้องชั้นฟ้า เปิดสิบห้าชั้นดินเปิดสิบเอ็ดชั้นบาดาลแม่พระธรณีได้โปรดเปิดที่เปิดทางเปิดแสงสว่างให้งานพิธีบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์นี้มีความสะดวกราบรื่นมีความสำเร็จและทรงได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยมงคล ให้ผู้เข้าร่วมพิธีนี้มีความปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความโชคดีตลอดไปด้วยเทอญ ปุริมทิสัง ทัตตรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กูเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรติสาทันทันรมานาอัตถังสุ ขออัญเชิญท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ทิศผู้มีพระคุณอย่างที่สุด ได้โปรดมีพระเมตตาเสด็จมาประทานพรเหล่าหม่อมฉันด้วยเถิดพระเจ้าข้า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
Wongpanit ตั้งดวงจิตคิดคงมัน ร่วมใจกันสรรสร้างความสดใส สิ่งแวดล้อมจะไม่ยอมให้ทำลาย ทั้งหญิงชายรวบรวมใจพัฒนา Wongpanit รวมตั้งจิตคิดริเริ่มช่วยต่อเติมส่งเสริมแก้ปัญหา สิ่งแวดล้อมทั่วเมืองไทยภัยนานา ชาวประชารวมใจไทยเจริญนำแนวทางส่งเสริมเศษขยะ ที่เกะกะเกลื่อนกลาดบาดวิถี ตามถนนตามชุมชนตามวารี อย่าให้มีช่วยกันฉันและเธอ มลพิษเราตั้งจิตคิดขวางกัน รวมใจกันสร้างฝันอันสดใส วันพรุ่งนี้ขอให้มีความปลอดภัย ให้คนไทยได้อยู่สุขทุกที่วา